ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคุณแม่เลข 4 แต่ว่ายังสวยเป๊ะเหมือนเดิมค่ะ แถมยังอารมณ์ดีด้วยนะคะสำหรับนางร้ายหน้าสวยคุณษา วรรณษาค่ะ ที่วันนี้เนี่ยเจ้าตัวมาเปิดใจนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ให้ได้ฟังกัน ส่วนเรื่องงานในวงการนะคะ ก็ได้รับผลกระทบแบบหลาย ๆ คนเนี่ยก็โดนกันหมดค่ะ ยอมรับนะคะว่าคิดถึงงานในวงการ แต่โชคดีที่มีธุรกิจส่วนตัวก็ยังพอมีใช้ในช่วงโควิดค่ะ
พี่สาสวัสดีครับ พี่สาเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้อัปเดตชีวิตกันหน่อยช่วงโควิด-19 ครับอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เกิดปลดล็อกแล้วอะนะคะปลดล็อกแล้วก็สบายขึ้นค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีอึดอัดบ้างแต่ก็โอเคค่ะ
อา อา ครับ อืม เอ
<laughs> ไม่มีปัญหาอะไร
อครับ เออเรื่องธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้เห็นแบบโอ้ทำเยอะแยะมากมายหลายธุรกิจเหลือเกินเงี้ยครับ
ค่ะก็เยอะค่ะแต่ว่าเอามาหลักๆก็4ธุรกิจนะคะมีธุรกิจที่เป็นเครื่องสำอางของตัวเองนะคะแล้วก็แม่ทีมลูกทีมของอันอื่นด้วยนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของหมูแดดเดียวมีซื้อของรถยนต์ค่ะแล้วก็มีร้านทองค่ะ
อา อา ครับ อืม ครับ อา อืมช่วงที่เห็นคนอื่นเขาหยุดงานแต่ว่าเราก็ยังมีงานทำครบ7วันแต่ว่างานในวงการบันเทิงนี่คือยังไงครับพี่สามมันแบบเงียบหายหรือว่ายังไงครับช่วงนี้
ก็จริงๆเราก็มันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะเขาก็ยังไม่ให้ออกกองอะไรกันนะคะตอนนี้ก็ปลดล็อกแล้วก็มีบางกองที่ไม่ได้เป็นกองใหญ่มากเขาก็ยังออกกันแต่ถามว่าของสารเนี่ย
อา อา
drop ไปไหม
อืม
ก็ยอมรับค่ะว่า
อา
drop ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเนี่ยถอยออกมาทำพวกธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้รวยมากขนาดนั้นนะคะจ้างได้ค่ะ
อืม อืม จ้างได้ <chuckles> อาตอนนี้คิวว่างคิวแบบหลวมเลยเนาะแบบในวงการบันเทิงเรา
จ้างได้ ใช่ คือถ้า คือถ้าเกิดว่ามีละครมาปุ๊บเนี่ยจะมีคิวว่างทันที
ส่วนร้านทองอะครับพี่สาเป็นไงบ้างกับช่วงที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับราคาทองขึ้นลงยังไงบ้างครับ
ค่ะ ส่วนร้านทองเนี่ยมันอยู่ในกฎเกณฑ์ของสมาคมร้านทองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลงไปอะไรเงี้ยเพราะว่าในส่วนของร้านทองเนี่ยก็ไม่ได้ซื้ออย่างเดียวหรือไม่ได้ขายอย่างเดียวคือมันมีการซื้อขายแล้วก็จำนำด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นตามราคาที่เขาตั้งกำหนดกฎเกณฑ์กันไว้อยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้โก่งราคามากขนาดนั้นอยู่แล้วค่ะก็อยู่ในตามมาตรฐานเป็นปกติถือว่าร้านทองคือคงที่
เออ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม เรื่องครอบครัวเรื่องคนรักลูกๆบ้างเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้แบบว่าได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเนาะในช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าจะรักกันมากก็ตอนนี้แหละค่ะ <laughs> จะรักกันมากก็ตอนนี้กินข้าวจากที่บอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาเลย
อา เออ เออ ครับ
นั่นนี่นู่นออกไปข้างนอกกลับมาบ้านลูกนอนแล้วแม่นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้ามาลูกไปโรงเรียนแล้ว
อา ครับ เออ
แม่ไปหาแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ตอนนี้เจอกันจะเบื่อแล้วค่ะ
อา <chuckles> ก็แสดงว่ามีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นอะไรขึ้นอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่สาอืม
ใช่ ก็ดีนะคะก็ดีมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวของเราชอบกินอะไรนะคะสุกี้เป็นหลัก
อืม อา อ เออ <laughs> ก็คือคิดอะไรไม่ออกกับสุกี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็ตั้งหม้อไฟเดี๋ยวก็ ใช่เดี๋ยวก็หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูมีกิจกรรม
เออ
activity ที่มากยิ่งขึ้นเยอะขึ้นแล้วเราก็ได้อยู่กับลูกได้คุยกับลูกได้มากขึ้น
ครับ ได้ครับพี่สาวันนี้ขอบคุณมากนะคร
ขอับคุณมากค่ะ
บ ครับสวัสดีครับพี่สาครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ